และเทรดนี้นะครับก็เป็นเทรดที่ทำกำไรไปกว่า 283% เลยนะครับ ใครที่กำลังหาวิธีเทรดในตลาดขาลงอยู่ ผมบอกได้เลยว่าคลิปนี้พลาดไม่ได้ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชเติ้ลอินชนะสิทธิ์นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการเทรดในทิศทางขาลงครับ ซึ่งผมจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับของวิธีคิดในการเทรดนะครับ แล้วก็สินค้าที่ใช้ในการเทรด แล้วก็กลยุทธ์ที่ใช้ในการเทรด รับรองว่าถ้าหากว่าใครที่กำลังสนใจนะครับในการเทรดทิศทางขาลง หรือว่าการเทรดในสินค้าที่เทรดได้ทั้งขึ้นทั้งลงเนี่ยหลังจบคลิปนี้คุณจะได้ไอเดียในการไปต่อยอดแน่นอนครับเรามาเริ่มกันที่วิธีคิดกันก่อนนะครับในการเทรดไม้นี้นะครับ โดยผมจะไล่ให้ฟังนะครับ ตั้งแต่ช่วงก่อนปิดวันสงกรานต์นะครับ ถ้าทุกคนจำได้นะครับ ก่อนที่เราจะปิดสงกรานต์กันเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยได้มีการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ บวกขึ้นมากว่า 30 จุดเลยทีเดียว แต่แล้วนะครับเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือช่วงที่พวกเราหยุดสงกรานต์กันเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์อังคารเนี่ยเกิดสงครามนะครับอิหร่านนะครับกับอิสราเอลที่มีการยิงจรวดยิง missile ใส่กันนะครับทำให้ตลาดต่างประเทศเนี่ยร่วงกันระนาวเลย แต่ทีนี้นะครับบ้านเราเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของการปิดตลาดอยู่ ใครที่เทรดมานานเนี่ยจะรู้ว่าสภาวะแบบนี้นะครับที่เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับโอกาสที่เปิดมาปุ๊บแล้วตลาดเนี่ยจะมีการลงแรงๆเนี่ยจะมีอยู่มากเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีคิดของผมเนี่ยนั่นก็คือผมจะหาทางทำกำไรในทิศทางขาลงให้ได้นะครับ หลังจากที่เราได้วิธีคิดกันแล้วนะครับว่าต้องการที่จะเก็งกำไรในทิศทางขาลง เรามาดูกันครับว่าสินค้าไหนหรือว่า product ไหนนะครับที่เราจะใช้ทำกำไรในทิศทางขาลงกันได้บ้าง ผมจะไล่ให้เพื่อนๆฟังทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ที่ผมใช้ก็ดีแล้วก็ไม่ได้ใช้ก็ดีนะครับผมโดยเริ่มตัวแรกเนี่ยผมขอเล่าให้ฟังในส่วนของตัว DW หรือว่า Derivative Warrant นะครับในส่วนของตัว DW นะครับเราจะเทรดกันในส่วนของพอร์ตหุ้นแบบปกติเลยนะครับซึ่ง DW เนี่ยคือสินทรัพย์ทางการเงินที่โบรกเกอร์เป็นคนออกให้นะครับถ้าหากว่าคุณมองว่าตลาดจะขึ้น คุณก็ซื้อนะครับ DW ฝั่ง call ถ้าหากว่าคุณมองว่าตลาดจะลง คุณก็ซื้อนะครับ DW ฝั่ง put นั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เทรด DW นะครับผมเพราะว่า DW เนี่ยจะมี time decay นะครับแล้วก็ผมสามารถที่จะเทรดได้ฝั่งเดียวคือเป็นฝั่งซื้อนะครับผมไม่สามารถที่จะขายก่อนแล้วค่อยซื้อทีหลังก็ได้ ดังนั้นในส่วนของ DW เนี่ยผมจะข้ามไปครับในส่วนที่2นะครับนั่นก็คือ Single Stock Future นะครับ Single Stock Future นะครับคุณสามารถเทรดได้ผ่านพอร์ต tfex นะครับหรือการเทรดในส่วนของ future นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับเราจะต้องเลือกหุ้นรายตัวนะครับเช่นสมมติคุณมองว่าหุ้นแบงก์จะลง คุณก็อาจจะไป short หุ้นแบงก์ขนาดใหญ่นะครับหรือคุณมองว่าหุ้นสนามบินหุ้นน้ำมันจะลง คุณก็ไปเลือก short หุ้นเป็นรายตัวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเนื่องจากผมมองว่าตัวดัชนีจะลงเนี่ยดังนั้นเนี่ยผมต้องการที่จะ short ดัชนีครับผมไม่ได้ต้องการที่จะไปเลือกหุ้นรายตัวว่าตัวไหนจะลง ดังนั้นในส่วนของ Single Stock Future เนี่ยผมก็จะข้ามไปครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัว Future ในส่วนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าหลาย ๆ คนที่ติดตามกันมาเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีว่าผมเนี่ยเทรดในส่วนของตัว Future ซึ่งหลาย ๆ คนนะครับจะสับสนคำว่า Future กับคำว่า tfex ครับผมจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้นะครับว่า คำว่า tfex เนี่ยมันคือตลาดครับ ส่วนในตลาด tfex เนี่ยจะมีสินค้านะครับหลักๆเนี่ยอยู่ 2 ชนิดนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ future ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Set 50 Index Future นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Gold Future ต่างๆ รวมไปถึง USD Future นะครับ แล้วก็อีกส่วนนึงเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Option นะครับ ที่เดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันในตอนท้ายนะครับ ดังนั้นนะครับก็ขอให้เข้าใจนะครับว่าเวลาที่บอกว่าเทรดฟิวเจอร์เนี่ยความหมายเนี่ยก็คือเทรดในตัว Set 50 Index Future ที่อยู่ในตลาด tfex นั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ผมใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือการเล่นทาง short ตัวฟิวเจอร์นั่นเองนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของ option ครับ โดย option เนี่ยเราสามารถที่จะเทรดได้ทั้งฝั่งซื้อแล้วก็ฝั่งขายนะครับ โดยถ้าหากว่าเรามองว่าตลาดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิด long call option นะครับ และถ้าหากว่าเรามองว่าตลาดจะลงเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิด long put option ได้นั่นเอง ส่วนการ short option เนี่ยผมจะไม่ได้อธิบายเยอะในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะซับซ้อนเลยทีเดียว ถ้าหากว่าใครอยากที่จะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเอาไว้ให้นะครับผมเมื่อเราทำความรู้จักกับสินค้าที่เราจะเทรดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยก็มาคุยกันในเรื่องของกลยุทธ์นะครับ ซึ่งกลยุทธ์ที่ผมจะใช้นะครับ นั่นก็คือการ short ตัวฟิวเจอร์นะครับกับ long put option นะครับ ในส่วนของการ short future เนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนครับ นั่นก็คือคุณมองว่าตลาดจะลงเนี่ยคุณก็ short ตัวฟิวเจอร์ได้เลยนะครับ แต่ในส่วนของ option เนี่ยผมจะต้องอธิบายว่าการกำไรจากการ long option เนี่ยคุณจะกำไรได้จาก 2 อย่างนะครับ1นะครับนั่นก็คือการที่คุณเนี่ย long option ได้ถูกทางครับ พูดง่ายๆว่าถ้าหากว่าคุณ long put เนี่ยแล้วดัชนีเนี่ยมันปรับตัวลดลงเนี่ยคุณก็จะกำไร กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือกำไรในส่วนของค่าพรีเมียม ซึ่งค่าพรีเมียมเนี่ยจะถูกหรือแพงเนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องของความผันผวนของตลาดครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในตลาดออปชันเนี่ยถ้าหากว่าเราเทรดเนี่ยเราจะมีการจดบันทึกนะครับว่าค่าพรีเมียมของออปชันเนี่ยในช่วงนี้มันต่ำหรือมันสูงนะครับ ซึ่งผมเทรดมาตลอดนะครับผมก็จะมี record ตรงนี้นะครับว่าออปชันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ในพรีเมียมที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเทรดของผมเนี่ยผมก็เลยทำการ long option นะครับ โดยผมคาดหวังว่าตลาดเนี่ยจะปรับตัวลดลงทำให้ผมเนี่ยกำไรทั้งในส่วนของทิศทางราคา กับในส่วนของพรีเมียมที่จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าความผันผวนเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราประเมินแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจซื้อในส่วนของ long put option นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้กำไรเนี่ยเติบโตขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังหาวิธีเทรดในทิศทางขาลงนะครับ อันดับแรกเนี่ยคุณจะต้องกำหนดในเรื่องของวิธีคิดหรือว่าไอเดียมาก่อนว่าทำไมตลาดมันถึงจะลงนะครับ มันจะลงเพราะอะไรได้บ้างนะครับผม ข้อ2นะครับสินค้าที่คุณจะใช้ในการเทรดเนี่ยมันคืออะไร คุณจะต้องทำความเข้าใจทำความรู้จัก character ของสินค้านั้นให้ดีก่อน ที่จะทำการเทรดนะครับ จะได้ไม่เสียเปรียบนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับคือในเรื่องของกลยุทธ์ นอกจากที่คุณรู้จักสินค้าแล้วเนี่ยคุณก็ต้องกำหนดกลยุทธ์ของคุณให้ดีนะครับว่าคุณจะ long คุณจะ short อะไรนะครับผมคุณจะใช้ option คุณจะใช้ tfex คุณจะใช้ future คุณจะใช้อะไรเนี่ยตรงนี้นะครับให้คุณกำหนดกลยุทธ์ให้ชัดเจนก่อนนะครับผมแล้วถ้าคุณยิ่งมีการจด record ของสินทรัพย์นั้นๆเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมเทรดออปชันเนี่ยผมรู้นะครับว่าพรีเมียมเท่าไหร่คือพรีเมียมที่เหมาะสม ตรงนี้เนี่ยก็เป็นทำให้ผมเนี่ยเกิดเป็น edge นะครับหรือเป็นความได้เปรียบนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยกล้าที่จะ long put นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไอเดียในการเทรดออปชันนะครับถ้าหากว่าใครอยากที่จะให้ผมอธิบายละเอียดละเอียดมากขึ้นเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องออปชันเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าต้องสอนกันแบบลึกเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ